กรดอะมิโนตัวต่อไปนะครับที่ผมกินเพื่อ boost กลูต้าให้กับร่างกายก็คือเจ้าตัว NAC อ่านว่า NAC นะครับ N-Acetylcysteine ตัวนี้นะครับมันไปเปลี่ยนเป็นกลูต้าให้กับร่างกายของเราได้ เปลี่ยนที่ตับรวมกับซีเลเนียม รวมกับวิตามินและแร่ธาตุตัวอื่นๆเพื่อดีท็อกสารพิษที่ตับให้กับร่างกายของเรา สารพิษจากมลภาวะ PM 2.5 หรือว่าจากอาหารที่เรากินเข้าไปนะครับเจ้าตัว NAC ตัวนี้นะครับก็สามารถดีท็อกได้ มันจะเปลี่ยนเป็นกลูต้าซึ่งกลูต้าในบ้านเราเนี่ยต้องขอย้ำว่าอย่าโดนหลอกนะครับกลูต้าแบบกินเนี่ยไม่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายหรือดูดซึมน้อยมากนะครับจะมีที่ดูดซึมก็คือแบบฉีดกับแบบอมใต้ลิ้น ซึ่งในบ้านเราเนี่ยแบบฉีดยังต้องทำในสถานประกอบการที่เป็นสถานพยาบาลอยู่ รวมถึงแบบอมใต้ลิ้นเนี่ยก็ไม่มีขายเพราะว่ามันราคาแพง ก็สามารถกินเจ้าตัว NAC หรือว่า N-Acetylcysteine ตัวนี้นะครับเพื่อไปเสริมสร้างกลูต้าแล้วก็ดีท็อกสารพิษให้กับร่างกายของเราได้ แต่ก็มีอยู่ในฟอร์มของยาละลายเสมหะเหมือนกันแต่ผมไม่ชอบกินเพราะว่าตัวนั้นนะครับ600 มิลลิกรัมเท่ากัน แต่ว่ากินแล้วเนี่ยฟันเหนียวแล้วก็มีกลิ่นปากก็เลยกินเป็นแบบเม็ดแคปซูลจากต่างประเทศตัวนี้แทนนะครับ600 มิลลิกรัมเหมือนกันแต่ผมจะกินประมาณนะครับ2เม็ด1,200 มิลลิกรัมต่อวัน แค่นี้ก็สามารถ boost กลูต้าให้กับร่างกายของเราได้แล้วครับ